เพราะว่าผมปลื้มเบต้าวันนี้ผมจะมารีวิวปลากัดป่าและปลากัดแฟนซีที่ผมเอาไว้เลี้ยงไว้ในบ้านนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น ที่วางปลากัด ตรงนี้ก็จะเป็นปลากัดป่านะครับ เปิดประเดิมมาที่ตัวแรกเลย ก็จะเป็นเบญจรงค์แดง นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมส่องกระจก นี่นะครับ ก็พอง โอ้ย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแก้มแดงนะครับ แต่ตัวนี้จะเวลาพองจะชอบวิ่งไปมา
ได้บอลเร็วมาทันทีครับพรพันธ์ยิงเข้ามือของทัดดาวนึกแจ้งจบลงท้ายเลยครับ
ก็ไม่ค่อยพอง เดี๋ยวเรามาดูปลากัดป่าภาคใต้
ก็เป็นแต้มของ
เดี๋ยวจะเป็นภาคใต้
ผู้นำสามต่อหนึ่ง
ตอนแรกเบญจรงค์สั่งมา แล้ว ไอ้นี่นะครับ มัน ตัวเมียตายเขาเลยจะเคลมตัวเมียมาให้นะครับ เดี๋ยววันเคลมก็ถ่ายคลิปให้ดู นี่นะครับ ใต้ ต่อไปครับ
ดูครับว่าครั้งนี้ทัดดาวจะเสิร์ฟที่ไกลเนี่ย
ปลากัดอีสานนะครับ แล้วก็มีคนให้มานะครับ
ก็ถือว่าออกสตาร์ทได้ดีเลยครับ
กับตัวนี้ ตัวนี้ป่วย
ในช่วงต้นเซตที่หนึ่ง
หางรีบอยู่ ส่วนตัวนี้ก็ หางก็โอเคแล้ว
เสิร์ฟมาแล้วอืมลิเบโรเขารับไม่ดีครับอืมใช้การ
โอ้หางโอเคแล้ว ส่วนต่อไป ลูกรักเลยตัวนี้ มหาชัย โอ้
บอลลึกมาแต่ว่าตีหลบได้
ทรงได้เลย กับตัวนี้ เป็นอีสานทรงเครื่อง
ส่วนที่เจอกับ
เหมือนกันแต่ยังอายุน้อย
ชลบุรีนั้นเสิร์ฟ
เอานี่ก็หางรีบอีกอะเดี๋ยวต้องเกลือ
ไปยี่สิบ เสิร์ฟ
อันนี้เป็นอีสานนาค
บอลพันไม่ได้บอลเร็วอีกครั้งหนึ่งอาชญาขึ้นตีไปติดบล็อกของทางสโลวีเนีย
โอ้โอ้ นี่ก็อีสานนาค
หันเสิร์ฟมาหัวเสาลูกนี้อืมอาจจะพรอยู่ถูกตำแหน่งแล้วครับแต่ว่ารับลูกนี้บอลมันปลิ้นออกหลังฮะ
เดี๋ยวเราพาไปดู ว่ามาเลยที่เราเพาะไว้ มันยังไม่ยอมรัดกัน ปลาหม้อพ่อจะเป็นสีเทาแม่เป็นเทาแดง
เป็นเจสตาครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรแล้วเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟได้ดีครับ
นะครับ ฮึบ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพามาดู ปลาที่รวมไว้ เดี๋ยวตัวนี้ต้องเอาออกแล้ว เพราะมันดูทรงเหมือนจะแบบซึมๆ มีปลากัดจีนแก่ตัวหนึ่งตัวค่อนข้างยักษ์เลย นะครับ
เสิร์ฟมาครับพี่พร
อันนี้ก็จะคล้ายเรดากอนนะครับ เอามารวมไว้เหมือนกัน
บล็อกครับจังหวะที่ดีของ
แล้วก็โอ้ยมันไล่ลูกปลากัด ลูกปลากัดลงมาได้ไงไม่รู้ นี่ก็จะเป็นปลากัดกระดี่พาราไดนะครับ นึงครับ เนี่ย ตัวก็จะเหมือนป่วยอะเดี๋ยวจับแยกนะ ฮึบ โอ้ผอมจัดเลย ทีนี้กินลูกน้ำไม่ทันเขา
ให้กับทาง เตะหัวเสาหยอดหลัง
แล้วก็จะมีกระดี่พาราไดซ์ ปลาที่ว่าหายากนักยากหนา ผมไปเจอมาที่ตลาดจตุจักร นะครับ อุ้ยจะได้จักจะได้จักที่อื่นมีไหมไม่รู้ แต่ที่ชลบุรีมี เนี่ย สีเผือก พาราไดซ์นะครับ แล้วก็จะมีปลาแพะอยู่ข้างล่าง นี่อันนี้เป็นเมียเรดดราก้อน อุ๊ย โอ้ เมียเรดดราก้อน ก็อยู่ในนี้ แล้วปลากัดจีนก็จะตัว เอ๊ะ แล้วมีปลาบอลลูนด้วยนะ แล้วก็จะมีปลากัดจีน ทรงนี่แก่แล้ว แต่มันลงไปในตู้ ใครเอาไปไว้ไม่รู้ นะครับ ปลาตะเพียนกับปลาดุกน่าจะกัดหางมัน นะโดนโดนลบตอนปลากัดหม้อกระโดดลงมากัดด้วย แล้วแต่ก็ โดนปลาในตู้กัดไป แล้วก็ลูกปลากัดตัวน้อยฮึบโอ้ย เดี๋ยว แต่อยู่ในนี้มันก็ไม่ค่อย ก็อยู่ได้ แต่ตัวนี้โตช้ามากเลยนะ สี่เดือนแล้วตัวแค่เนี้ย ตัวเล็กมาก อ่าทุกคนครับวันนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้กันนะ ผมก็ได้ทำการรีวิวปลากัดป่าในบ้านจน หมดแล้วนะครับ เพื่อ เดี๋ยวก็เจอกันในคลิปหน้าจะรีวิวปลาในตู้นะครับ